เด้อพี่น้องมาเด้อมื้อนี้ ผัดไก่ คั่วไก่ ใส่พริกหยวกพี่น้อง อันนี้กระเทียมกับตะไคร้ ตำไว้ ใส่พริกผัดเผ็ดนำไปนำพี่น้อง ประมาณนี้ เดี๋ยวตีพริกให้แตกก่อนพี่น้อง เอาเองเนาะ ลูกน้องเฮาแท้ ผัดให้หอมจักหน่อยพี่น้องเราจะเอาไก่ไปคั่วใส่ ง่ายๆมื้อนี้เมนูแบบบ้านๆโลดพี่น้อง คั่วไก่คั่วไก่ เนี่ยกระทะเชฟห้างอีหลีเนี่ย เชฟกระทะห้างของแท้พี่น้องนี่ ใส่ไก่เลยพี่น้อง คั่วไก่ก่อนบัดนี้ คั่วไก่ให้มันสุก เดี๋ยวผมเปลี่ยน ตอนคั่วนี่ปรุงไปเลยพี่น้อง รสดี ของแซ่บพี่น้องขาดบ่ได้ ตรงนี้ชู่ พริกไทย ให้มันหอมพี่น้อง อันนี้ผงขมิ้น ใส่ไปจักหน่อย คั่วกันพี่น้องโอ้ย ขนาดคั่วสิยังหอมเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวน้ำปลาไปหน่อยยังก่อนพี่น้อง อย่าฝ่าใส่หลาย เพราะตอนตำไอ้ ตะไคร้อันนั้นกับกระเทียมใส่ เกลือไปหน่อยก็ ซีอิ๊วขาว ขาดบ่ได้พี่น้องน้ำปลาร้า แซ่บ สักหน่อยหนึ่งพี่น้องบัดนี้ ขัวโลดบัดนี้โอ้ยหอมคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่น้ำล้างครกก่อนพี่น้องที่ เนี่ยของแซ่บ เอา ปิดฝาไว้เลยพี่น้องที่ เอาเดี๋ยวคอยมาติดตามเลยพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องมาเบิ่งด้วยเลย ผ่านไปไวเหมือนโกหกพี่น้อง อุ้ยบาดนี้ไอหวนเลยหอมหุยเลย ปวดเห็นว่าพี่น้อง ใส่น้ำเข้าไปอุจุ พอได้สดน้ำนะพี่น้องกินกับข้าวสวย เฮ็ดกับข้าวยำ มื้อแลงนี่ มืดแล้ว สิแหละชีวิต คนทำงานชีวิต คนอีสานพลัดถิ่นพี่น้อง เฮ็ดงาน กลางเว็นกลางคืนก็มาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกินกับลูกกับเมียซะแล้วบัดนี้ <coughs> ซิมมันก็ได้พี่น้อง แซ่บแล้วพี่น้องบ่ต้องบรรยายเลย ใส่พริกหยวกที่เฮาหั่นไว้ลงไปเลยที่นี่ เนี่ย นะถือว่า นี่ก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อาหารบ่ต้องเฮ็ดหยังมากมาย ประยุกต์เฮ็ดเอาพี่น้องอยากหยังก็เฮ็ดไปโลด กับข้าวบ่มีไผเฮ็ดผิดเฮ็ดถูก แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่ตัวเฮาแหละพี่น้อง เฮาคนเฮ็ดเฮาคนกิน ถูกปากถูกใจของแหละพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวปิดไว้จักหน่อยก่อนพี่น้องให้ ไอ้นี่มันยุบจักหน่อย ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ใบกะเพรานี่แหละพี่น้องที่ จริงๆคันมีใบมะกรูดฉีกก็แห้งจัง เห็นบ่มีพี่น้องเอาเดี๋ยวปิดจักหน่อยก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่ง มาพี่น้องบัดนี้ ผ่านไป5 นาที ไวเหมือนโกหก น่าพี่น้องเห็นบ่ โอ้ยหอมคักบัดนี้ เนี่ย เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายเลยพี่น้องพริก หน่วย ตำลงไป ใบกะเพราใส่ลงไปพี่น้อง คลุกเล็กคลุกเล็กแน่ให้มันยุบบัดนี้ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยกับข้าวมื้อนี้ ง่ายๆกินแบบบ้านๆเด้พี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดอีหยังมากมายกับข้าว เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้เป็นไง เป็นตากินบ่พี่น้อง หมดเท่านี้เดี๋ยวผมว่า เรียบร้อยเลยพี่น้อง ผัดไก่ใส่พริกหยวก เดี๋ยวจะไปกินนำกันพี่น้องไปกันเลยครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ มามามาพี่น้อง มื้อนี้ได้กิน ตะเวนแหน่ เพราะว่า เฝ้าเฮ็ดแล้วตะเวนมื้อนี้ ก็เลย ได้กินตะเวนแหน่หน่อยขออนุญาตเด้อพี่น้องเหน็บไม้ก่อน ได้นี่พี่น้อง ผัดพริกบวบ ใส่กับไก่พี่น้อง เนี่ย โอ้ยจังสีเลยพี่น้อง ได้ผักมาหน่อยหนึงแล้วก็ถั่ว อันนี้เป็นปลาหวานพี่น้องปลาหวานทอด ที่แรกว่าสิกินกับข้าวสวยพอดี เมียไปตลาดนัดพี่น้อง นางเอก ได้ข้าวเหนียวมา4 ถุง ก็เลยพอดีกินข้าวเหนียวพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน ข้าวแลงตอนค่ำๆมืดๆพี่น้องมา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  มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน เนี่ยพี่น้อง จับคือเกาพี่น้อง ปลาหวานปลาหวาน หอมดี มันก็แซ่บตัวละพี่น้อง พริกหยวกเลย บ่ได้กินโดนเลยเด้อพี่น้อง ปลาหวานเลย เห็นห่อน้อยๆที่ก็ <coughs> หลายเติบเลยพี่น้อง <coughs> อิ่มอยู่ ยุ่ง ใส่ผงขมิ้นมันเหลืองๆพี่น้อง ลูกน้องเฮา เอาคนยางทะเลพี่น้อง ต้องคอยเบิ่งกล้องน้อง เจ้าตัดอยู่เรื่อยไหม บ่ซั่นเดี๋ยว กินเสร็จเรียบร้อยแล้วกล้องตัดบ่ได้เบิ่งพี่น้องต้องคอยเบิ่งคอยระวัง ห่อสุดท้ายพี่น้องอิ่มพอดีเลยเนี่ย พอดีเป๊ะเลยสี่ห่อ ทอดแบบไม่ไหม้ แบบไม่ไหม้ฟังดีๆพี่น้อง ของคนยางเลยลูกน้องเลย คนยางทะเลนี่พี่น้อง อิ่มพอดีเลยพี่น้องเอ้ย พอดีมับเลยพี่น้องสี่ห่ออิ่มพอดี จะแม่นพอดีครับ โอ้ผัดนี่ก็แซ่บพี่น้องผัดใส่พริกหยวก ปลานี่ก็โดนๆกินก็โอเคพี่น้อง ปลาหวาน เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็กินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้อง ผัดไก่ใส่พริกหยวก แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เอาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาด้วยพี่น้อง แล้วก็ฝากจักหน่อยพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมกับพี่น้อง จะได้ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง อ่ะก่อนจากกันก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข้อย่ามาเวียนร่ำร่ำรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พบกันคลิปใหม่ หรือคลิปต่อๆไปสำหรับช่องแก่นกินชม Channel มื้อนี้ต้องจากลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ